สวัสดีค่ะพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาทำบุญนะคะเฮ็ดบุญเหมือนทำบุญบ้านทำบุญหาอ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทำบุญหาบรรพบุรุษของคุณน้านะคะ ซึ่งบ้านอยู่ข้างๆกัน เราอยู่กับแม่แอมนะคะ แล้วก็อยู่กับครูตองนะคะ พี่น้องเดี๋ยวนี้หลังครัวนี่คือแบบสนั่นบันไหวกันแล้ว เออทั้งโสกันกับพองกันยังว่า สวัสดีจ้า โอปาโอทท
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่อันแม่อึ้งค่ะพี่น้อง
ค่ะ
แม่ครัว แม่ครัวเบิกตอกตอกเค้กสมาชิกแม่ครัวที่เหลือก่อนเพราะว่าแม่ครัวแม่ครัวเสร็จแรกน่ะไปเมื่อแล้ว
ค่ะ
แม่ครัวเสร็จแรกน่ะไปเมื่อแล้ว
แกงว่าไม่
พี่น้องแกงหน่อไม้ยั่วๆอันนี้เลี้ยงเฮ็ดเลี้ยงพระ
ก้อย
อันนี้ก้อยก้อยดิบเนาะ น้ำยาละลาน้ำยาปลานะคะ ตอนนี้รอรอพระมา นี่ของหวาน
อันนี้
ของหวาน
จ้ะอันนี้ข้าวเหนียวมูนจ้า
ข้าวเหนียวมูนนะคะ
อันนี้ผลไม้ค่ะ
อันนี้แม่แม่ครัวรุ่นสองเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่ครัวรุ่นแรกมับเบิดแล้ว มาสารคามนี่คือขืนซื้อแห้งแต่เป็นเจลฮอนนะคะ นี่คือเก็บเก็บเก็บบรรยากาศภายในบ้าน พี่น้องคะหลังจากที่เลี้ยงพระเรียบร้อยแล้วแม่ครัวก็จะเริ่มเริ่มมาทยอยเก็บของ ที่นี่เริ่มเทสเสียงเลยได้พี่น้อง เออ หมอลำจะยัง อันนี้หมอลำน้องๆมาจากมมสค่ะ มวนมวนกันค่ะพี่น้องเพื่อนว่าให้จัดไงให้ก็จัดแบบน่ารักน่ารักเป็นหมอลำอ่ะหมอลำก่อนประยุกต์ เปิดแล้วหนึ่งเปิดฟอแล้ว เอาขึ้นนั้นแถมติบแต่ค่ะ มาดามจากเกาหลี
จับขาถกซบไต่สายเบือเอาให้ปีกมันคือจนเย็นสวยๆขี่ไวแห้งว่าจังหวะดึกดึกมาลำตรงลงตรงตรงลงตรงไปลงโตลงตนนี่ก็ลงไปทงเก็บหอยเก็บปูเก็บมาแล้วคอนมาโกโกงนี่กระปูไตโอ่งหอยโอ่งไตน้ำบาดสีซ้ำบอกอาว่าแกนฟังเสียงแค้นกะตีแต่เล่นต่อยขั้นก่อนล่ำข่อยบ่คือก่อนล่ำหมูเอิงเอ้ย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 กันเลยไปหนาลากระลังงอนมีกระแตกระจัดแม่ตูนเด่นไตโตน
พริ้วมาก
แล้วทิศนี้ข้าจะ เฮาจัดจันเฮาจันละหอแค่ละเฮาจัดเจ้าลันนาละเจ้าลันนาละเจ้าลันนาทางข่อยลั่นหลังฟังเสียงแค้นน้อแม่นของข่อยมันดังลั่นตอยกะต่อยลิ้นลีกะตีลิ้นลีกะตีลิ้นลีกะตีลิ้นลีตีละลิ้นละลิ้นตินลิ้นตินแค้นกินกิน
ข้างนอกฟ้อนบัดนี้ทั้งในกินได้พี่น้อง เออ
ละแม่นว่าเด้อนะคุณผู้เป็นตา
มากับมารุ่นหมู กินแต่เอา
เป็นตาใน
เอาสิ
ตาใน
เอาสิผิดคนบ่
ในคน ไงตีตีน้อ
อันนั้นนางแหลกอันนางเลบ่
ในดอกเขาลงข้าวดอกปัด
โอ้นางแหลกกับนางเอือง
แต่ ผู้สองผู้ใส่ยาไปแย่งจากไอ้ตัวจุ่มตาในเบิ้ง
อ่ามีแจ่วฮ้อนนะคะ อันนี้หลังจากที่พาเพื่อนฉันแล้ว
ตัวไทยตาในพ่อมันในห้องยิ้มแพ้ยิ้มแป้นเราตู่เห็นแมนตาสมตาหวานเห็นตาหวานตาโตต่อไปเห็นเศร้าให้บ้านนอกของหน้าเป็นเลยสีว่าซ่าหมอล่ำน้องแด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 ง
อันนี้ เสร็จแม่ครัวกับสิเขามากินข้าว กระเทยเรื่องกินข้าวเราไม่ต้องสืบหรอกครับพี่น้อง
คือลงพบแต่ส่งแขนขาท่านเกี่ยวว่าจักสีสีสีเหลืองสีแดงดอกเขามาแท่งของตู่พอเอาอ่าแต่เอาโตมีมาท่าหมอสามารถมีหอดผู้น้องผู้ยังเขานำบอนคนคุยมีเขายังพอคุยดวงตาดวง
เฮ็ด เฮ็ดใส่ผักใส่อย่างกับคนคนคนไป ใส่ลงไปผสมลงไปเลย นี่ อันนี้นี่แหละผู้ผู้เพื่อนเบาฮอดว่าหันนี่เจ๊อึ่ง
จ้า จ้า
เจ๊อึ่งผู้มาแปดโมงครึ่ง
ไม่ยาก
เขาเขานัด
แล้วยากหลาน
เจ๊แหล่ เจ๊แหล่ผู้มาสิบโมง
โอ้ยบอกแบบกูนะ
ค้า
กูมาเล่นอย่างเดียวอยู่ดิ
ค้าขายโจ๊ก ค้าขายโจ๊กพี่น้อง อันนี้มีมีธุรกิจหมดทุกคนเด้อันอันนี้อันนี้เจ๊แหล่ขายโจ๊กผู้ได้ผ่านไปสิไปเส้นทางรอยเอ็ดค่ะอันเยืองๆกับโรงเรียนเทศบาลบ้านซองนางแง่กับสิพ่อแล้วโลด
ไม่แม่ลาไปเอามา
ต้มโจ๊กเข่าเข่าสามโลค่ะเข่าสามโล
ต้มหมอน
แต่ว่าใส่น้ำบางสิบห้าโล ใส่น้ำโอ่งหนึ่งแต่งหน้าไหมยังคือเก่าอยู่เนาะ
จ้า
รีวิวหนาพี่น้องรีวิวหนาเจ๊อึ่งอันนี้เจ๊อึ่งนะคะ
เดี๋ยวมันเจ้าตอนเจ๊อึ่งคนสวยค่ะเจ๊อึ่งรถด
เออเจ๊ เจ๊อึ่งรถดำค่ะ
ค่ะ
มีธุรกิจนะคะ
มึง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 
อันนี้คุณป้าเพนนะคะเจ๊เพนร้านเสริมสวยค่ะเจ๊ไก่เจ๊ต่อย
มึงไก่ดูแม่ มึงไก่มึงแม่
กุ้งไก่และไฮโลค่ะ เอาละค่ะพี่น้องนี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะคะ ของการทำบุญในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ค่ะเอมอรก็มีโอกาสได้กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมทำบุญกับญาติและกับครอบครัวนะคะจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้น้ำแน่กันแล้วกันค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะขออนุญาตไปมวนน้ำมูกันเด้อบ๊ายบาย